สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็สวัสดีคุณลูกค้ากันอีกรอบนึงนะคะตอนนี้ก็คุณลูกค้านะคะก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะกับร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์นะคะเย้ ค่ะ ขออภัยค่ะ ค่ะก็กลับมาพบเจอกับพวกเรานะคะในช่วงไลฟ์สดโปรโมชั่น SMB ส่งมอบความสุขให้กับคุณลูกค้านะคะพบกันได้ทุกวันอังคารและวันเสาร์ในเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงเย็นนะคะย้ำนะคะพบเจอกันได้ทุกวันอังคารและวันเสาร์ในเวลาเย็นๆแบบนี้บ่าย 3 โมงเย็นค่ะ พบเจอกับพวกเราสามสาวอีกเช่นเคยนะคะกับพี่หน่อยพี่สาวคนโตของเรานั่นเอง ค่ะและ อีกหนึ่งสาวนะคะคือพี่สาวคนรองของเรานะคะอยู่หลังกล้องนั่นเองนะคะกับพี่บีคนงามของเรานั่นเองนะคะ อาจารย์
It's the motherfucking D-O-Double G.
ไปกระจายค่ะวันนี้ ค่ะและน้องก้อยนะคะน้องสาวคนเล็กของทีมนะคะนางสาวอาภาสีบุญใหม่อายุ23ปีมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ค่ะ ก็พบกับพวกเรานะคะจะมาเป็นผู้นำเสนอโปรโมชั่นดีดีสุดพิเศษสุดว้าวให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะโดยโปรโมชั่นของเราวันนี้เป็นอะไรคะพี่หน่อย
โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็น กันสะบัดแล้วก็ขายึดกันสะบัดชุดนี้เลยนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเรา
กันสะบัดกันสะบัดลงไม่ใช่
กันสะบัดสะบัด <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ พี่หน่อยแบบส่งให้แบบง่ายมากค่ะก็โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะก็เอาใจสายแต่งของ GSX-R 150 กันเลยนะคะกับกันสะบัดแล้วก็ขายึดกันสะบัดนะคะก็
ใช่ค่ะ
จะมีวันนี้มีทั้งหมด2สีด้วยกันราคาเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวจะให้พี่หน่อยได้มาบอกกันในช่วงต่อไปนะคะและในช่วงที่2ของรายการนะคะวันนี้น้องก้อยก็จะพาคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะไปอิ่มท้องกันอีกแล้วนะคะจะเป็นที่ไหนนะคะเป็นสถานที่ใกล้ๆกับพวกเรามากเลยนะคะจะเป็นที่ไหนก็อุ๊บอิบอุ๊บอิบ ยังไม่บอกนะคะ <laughs> จิงจกมา <laughs> ค่ะก็ อย่าลืมกันนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทั้ง6คนด้วยนะคะ 5 คนค่ะคุณลูกค้า <laughs> ค่ะก็สวัสดีคุณลูกค้าทั้ง 5 คนที่ดูพวกเราอยู่นะคะ แวะมาทักทายกับพวกเราในไลฟ์สดนี้ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่หน่อยได้เริ่มฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ช่องทาง YouTube ของเรากันก่อนเริ่มโปรโมชั่นกันนะคะ
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะฝากช่องทางการติดต่อของร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์ของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 4 ช่องทางนะคะ มีทั้งหมด 4 ช่องทางค่ะ ก็ช่องทางแรกเลยนะคะ ช่องทางแรกเป็นจะเรียกว่าเป็นช่องทางหลักของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นเว็บไซต์ของเราค่ะ เว็บไซต์ของเรานะคะ ตามนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เว็บไซต์ www.suzukismb.com นะคะ เว็บไซต์อันนี้ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้ออะไรหรือว่า อยากทราบอยากดูสมุด part catalog อะไรนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์อันนี้ได้เลยนะคะ เรามีลงอยู่ค่ะ ก็อาจจะยังไม่ครบทุกรุ่น แต่ก็มีลงไปเยอะหลายรุ่นแล้วด้วยค่ะค่ะแล้วก็ช่องทางการติดต่อช่องทางถัดไปก็จะเป็นที่เราไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อว่า Suzuki SMB ค่ะ Suzuki SMB นะคะ ลูกค้าก็สามารถ inbox เข้ามา สั่งซื้ออะไรหรือว่าสั่งซื้อรถหรือว่าสอบถามเรื่องการซ่อมบริการได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางถัดไปค่ะจะเป็น Line ค่ะ Line นะคะ ก็เพิ่มเพื่อนเลยค่ะ ID Line ก็คือ @pdx0999 แล้วก็ D นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายค่ะจะเป็นช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ค่ะ ชื่อช่องว่า Boy SMB นะคะ เราก็จะพยายามลงคลิปลงอะไร ที่ให้ความสาระความรู้ไปให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะคะ ยังไงก็เข้าไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก็ช่องทางของเรามีทั้งหมด 4 ช่องทางค่ะ ยังไหม <laughs> ส่งไหม
แย่งไมค์อันนี้เป็นการแย่งไมค์ของเราสองคนนะคะ
<laughs>
ค่ะ <laughs> พี่บีสนุกนะคะวันนี้ <laughs> ค่ะก็ได้เวลาอันเหมาะเหม่งเหมาะเหม็งกับสายแต่ง GSXR แล้วนะคะ ก็จะไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวลูกค้าบอกเฮ้ยทำไมยังไม่ถึงสักทีอะไรอย่างนี้นะคะหยอกเล่นหยอกเล่นนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่หน่อยได้มาเริ่มโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะ ว่ามีราคาเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวยกหน้าที่นี้ให้พี่หน่อยเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ วันนี้นะคะโปรโมชั่นของเราก็จะเป็น กันสะบัดพร้อมขายึดกันสะบัดนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้คุณลูกค้าดูเนาะทั้งสองสีเลยก็ได้ค่ะ
แกะ ได้
วันนี้เรามีมานำเสนอกันทั้งหมด2สีนะคะ2สี เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูก่อนนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำนี่นะคะ สีดำส่วนอันนี้จะเป็นสีทอง
นี่
ส่วนขายึดกันสะบัดของเราค่ะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นสีเงินนะคะ สีเงิน
คู่กัน
อันนี้คู่กับอันนี้ก็ได้ หรืออันนี้จะคู่กับอันนี้ก็ได้ แล้วแต่คุณลูกค้าจะชอบนะคะ
ได้ค่ะ
ได้หมดเลย ก็เซตนี้คู่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องก้อนถืออันนู้นเนาะ
ได้ค่ะ
เซตนี้คู่นี้นะคะ คู่นี้กันสะบัดแล้วก็ขายึดกันสะบัดนะคะ คู่นี้ค่ะ ราคาคู่นี้นะคะอยู่ที่ 3,540 บาทนะคะ 3,540 บาท แต่ว่าเราไม่ขายนะคะ 3,540 บาทเราไม่ขายค่ะ <laughs> เราไม่ขายนะคะ ราคานี้ เราลดให้คุณลูกค้าที่สนใจไปเลยค่ะลดไปเลยนะคะ เหลือ 3,350 บาทค่ะ 3,350 บาทเท่านั้นนะคะ เราขายกันที่ราคา 3,350 บาทค่ะ ราคาถูกมากคุ้มมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้นะคะสำหรับรถจักรยานยนต์ GSX-R 150 นะคะ GSX-R 150 ใครที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะคะ กันสะบัดพร้อมขายึดกันสะบัดนะคะ ราคา 3,540 บาท อันนี้คือราคาคู่นี้นะคะ ราคาเต็มเราไม่ขายค่ะ เราไม่ขายวันนี้สยามยนต์โมเดิร์นไบค์ของเรา <laughs> มาไลฟ์สดกัน ก็ลดให้คุณลูกค้ากันไปเลยค่ะ เหลือ 3,350 บาทค่ะ 3,350 บาทนะคะ ลดเหลือ 3,350 บาท
ให้ดูอีกสี
ลดแล้วไม่พอนะคะ ลดแล้วยังไม่พอ
ไม่พอด้วยนะคะ
ไม่พอ เรายังมีจัดส่งฟรีให้คุณลูกค้าไปอีกค่ะ ลดแล้วจัดส่งฟรีอีกด้วยนะคะ มี2สีให้เลือกนะคะ สีทองแล้วก็สีดำอันนี้นะคะ ก็ส่วนขายึดก็จะมี2สีเหมือนกัน สีเงินแล้วก็สีทองค่ะ
สีเหมือนกันค่ะ
ลดแล้วจัดส่งฟรีแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทั้งลดเหลือ 3,350 บาท แล้วก็จะส่งฟรีนะคะ โปรโมชั่นของเราค่ะ ก็ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ถึงเที่ยงคืนวันนี้เลยค่ะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้เลย เงื่อนไขของเราค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงคุณลูกค้าแชร์โพสต์แชร์เพจให้เรานะคะ ไปที่2แชร์ มาข้างบนก็ได้ค่ะ ไปที่2แชร์นะคะ จะเป็นหน้า Facebook คุณลูกค้าเอง หรือว่ากลุ่มที่คุณลูกค้าเป็นสมาชิกอยู่นะคะ เมื่อแชร์เรียบร้อยปุ๊บคุณลูกค้าก็ capture หน้าจอค่ะ ส่งเข้ามาทาง inbox page Suzuki SMB ของเรานะคะ เพจที่เราไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้นะคะ ส่งเข้ามาแล้วก็แจ้งว่า คุณลูกค้าต้องการสีอะไรระหว่างสีดำกับสีทองนะคะ ก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ก็ 3,350 บาทนะคะ ย้ำ 3,350 บาท แถมจัดส่งฟรีด้วยนะคะ ก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ของแต่งตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว แต่งรถสวยๆไปเที่ยวกั่น
ใช
<laughs> อันนี้ค่ะ เราก็มาเอาใจสายแต่งกันนะคะ ยังไงก็สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ลดแล้วยังไม่พอจะจัดส่งฟรีกันไปอีก
ราคาเดิมพี่หน่อยบอกแล้วนะคะว่าไม่ขายนะคะ
เราไม่ขายค่ะไม่ขาย ไม่ขาย ไม่ขาย
ถ้าใครจะมาอยากมาซื้อราคาเดิมพี่หน่อยว่าไงคะ
ราคาเดิมไม่ขายค่ะ
ไม่ขายนะคะ
3,540 เราไม่ขายค่ะ เราขายที่ 3,350 บาทค่ะ
นี
แถมจะส่งฟรีกันไปด้วยค่ะ
่ ค่ะ ค่ะวันนี้พี่หน่อยมาเต็มนะคะวันนี้
ค่ะ
ค่ะก็ โปรโมชั่นของเรานะคะถึงเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะถึงเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะจบรายการเดี๋ยวจะให้พี่หน่อยได้มาย้ำ
ใช่ค่ะ
ราคากันอีกรอบนึงนะคะและเดี๋ยวก็จะโชว์สินค้าให้กับคุณลูกค้าดูกันอีกรอบนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เห็นมี10คนหวบไป7คนแล้วลูกค้าหายไปไหนคะ <laughs> อยากเล่นนะคะเน็ตน้องก้อยไม่ดีนะคะมันไม่ค่อยขึ้น งง <laughs> ค่ะก็ถึงในช่วงที่2ของรายการแล้วนะคะไปไวมาไวเหลือเกินนะคะช่วงนี้อากาศหนาวต้องรีบค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะในช่วงที่2ของรายการนะคะน้องก้อยก็จะพาไป อิ่มอร่อยกันอีกแล้วนะคะกับในช่วงแนะนำอาหารอร่อย by Suzuki SMB
เย้
ไม่ทันค่ะ <laughs> ค่ะก็วันนี้นะคะน้องก้อยก็จะพาไป รับประทานอาหารอร่อยกันนะคะในช่วงเย็นๆบ่ายๆแบบนี้นะคะกับร้านกระเพาะปลานะคะพี่หน่อยชอบกินไหมคะกระเพาะปลา
อืม ชอบอยู่ค่ะอร่อยค่ะ
อร่อย <laughs> จันได้ใจความ
<laughs> อร่อยทุกอย่าง <laughs> อร่อยทุกอย่าง
<laughs> ค่ะร้านกระเพาะปลานะคะร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ อยู่บริเวณแถวแถวเจดียอดเหล็กนะคะเดี๋ยวจะบอกสถานที่ตั้งก่อนนะคะร้าน อยู่ติดธนาคารกรุงเทพนะคะข้างเจดียอดเหล็กนะคะตรงถนนศรีมาลานะคะหรือง่ายๆก็คือ ข้างๆอาชีวะนะคะ พี่หน่อยทำหน้างงนะคะ
ทางไปหอคอย
ทางไปหอคอย <laughs> ค่ะก็แต่แถวนี้เจดียอดเหล็กคือลูกค้าทุกคนต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะก็คือ
ใช่ <laughs> ใช่ถ้าคนสุพรรณรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ร้านนี้นะคะบอกว่าเป็นร้านเจ้าแรกที่เปิดให้บริการนานนานเลยนะคะนานเป็น เวลา 45 ปีเลยนะคะที่เจ้าของร้านเขาเปิดมานะคะก็เป็นเจ้าเดียวในสุพรรณนะคะที่เปิดนานที่สุดนะคะ
อืม
ก็รับรองการันตีว่าอาหารรสชาติเขานี่คือแบบว่าอาหารสะอาดรสชาติดีเยี่ยมเลยนะคะ ร้านนี้นะคะเปิดต้อนรับคุณลูกค้านะคะให้บริการในเวลา 14 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะหรือถ้าภาษาชาวบ้านของเราก็
ไป2 โมง
บ่าย 2 โมงจนถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ ค่ะก็ถ้า ลูกค้าท่านใดที่นำรถใหญ่มานะคะก็จะไม่สะดวกในการจอดรถเนาะเพราะว่าในซอยนั้นมันจะ เป็น
หาที่จอดยากนิดนึงอืม
มันเป็นทางเลี้ยวนะคะมันก็จะจอดยากนิดนึงนะคะถ้าสะดวกจอดง่ายๆเลยก็จะเป็นหน้าหอคอยใช่ไหมคะหอคอยหอดูดาวตรงนั้นนะคะตรงนั้นจะสะดวกจอดง่ายกว่า
ค่ะใช่ ใช่
<laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่นำรถจักรยานยนต์มาก็ระวังในเรื่องการจอดรถสักนิดนึงนะคะเพราะทางนั้นเป็นทางเลี้ยวถ้าเกิดจอดไม่ดีก็อาจจะแบบโดนรถเฉี่ยวชนอะไรอย่างนี้ได้นะคะทางร้านสยามยนต์เป็นห่วงนะคะ <laughs> ค่ะอย่าลืมไปนะคะร้านนี้เปิดให้บริการบ่าย2 โมงจนถึง3 ทุ่มเลยนะคะรับรองการันตีว่าอร่อยมากๆเลยนะคะเวลาเย็นๆแบบนี้ก็เวลา6 โมงเนี่ยลูกค้าเขาจะเยอะมากๆเลยนะคะรับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ
ค่ะ
ก็ ในท่านใดที่อยากจะแนะนำร้านอาหารอร่อยหรือสถานที่เที่ยวให้กับพวกเรานะคะอยากจะให้น้องก้อยรีวิวตรงนี้ให้หน่อยพูดถึงตรงนี้ให้หน่อยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจบรายการเดี๋ยวจะให้พี่หน่อยได้พูดถึงโปรโมชั่นกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะเผื่อลูกค้า บางท่านเพิ่งจะเข้ามาดูเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะโปรโมชั่นของเรานะคะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะกันสะบัดแล้วก็ขายึดกันสะบัดชุดนี้นะคะเราจะมี2สีนะคะจะมีสีดำนะคะ
ได้ สี นี่สี
ค่ะแล้วก็สีทองนะคะสีดำแล้วก็สีทองแล้วก็ส่วนขายึดกันสะบัดของเราก็จะมีเป็นสีทองแล้วก็สีเงินนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดฝั่งน้องก้อยถือ <laughs> ลูกค้าท่านใดที่อยาก แต่งเป็นอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์แต่งรถนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์รุ่น GSX-R 150 นะคะก็เข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เลยค่ะวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นค่ะ คู่จับคู่เลยค่ะระหว่างกันสะบัดแล้วก็ขายึดกันสะบัดนะคะ
อืม
กันสะบัดแล้วก็ขายึดกันสะบัดอันนี้ราคาอยู่ที่ 3,540 บาทนะคะราคาเต็มจะอยู่ที่ 3,540 บาทแต่ว่าวันนี้สยามยนต์โมเดิร์นไบค์เราไม่ขายค่ะเราไม่ขาย <laughs> เราลดให้คุณลูกค้าเลยค่ะจาก 3,540 บาทลดเหลือ 3,350 บาทนะคะได้2ชิ้นเลยค่ะ 3,350 บาทนะคะ <laughs> พูดผิดค่ะลดเหลือ 3,350 บาทนะคะอันนี้ค่ะคู่นี้ได้ไปเลยนะคะลดแล้วยังไม่พอนะคะเรายังจัดส่งฟรีอีกด้วยค่ะจัดส่งก็ฟรีด้วยลดก็ลดด้วยนะคะคุ้มสุดๆมาก
อืม ลดก็ลดนะคะ
<laughs> คุ้มสุดๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะโปรโมชั่นของเราก็ตั้งแต่ตอนนี้นะคะที่เราไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้ค่ะถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะเที่ยงคืนวันนี้เลยค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใส่โซนิก
แล้วก็
ใส่โซนิกได้ไหม
โปรโมชั่นของเราใส่โซนิกได้ไหมล่ะคะ
มีลูกค้าถามมาค่ะใส่โซนิกได้ไหมครับ ใส่ได้ไหมคะพี่หน่อย
อันนี้พี่ไม่มีข้อมูลเลยค่ะเดี๋ยวยังไง
ไม่
ขอสอบถามข้อมูลแล้วจะแจ้งคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงเดี๋ยวหาข้อมูลให้ก่อนนะคะ ค่ะก็ กันสะบัดกับขายึดกันสะบัดของเรานะคะราคาลดแล้ว เหลือ 3,350 บาทนะคะโปรโมชั่นของเราตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะจัดส่งฟรีด้วยลดแล้วยังจัดส่งฟรีอีกก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจ เงื่อนไขของเราก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงคุณลูกค้าแชร์โพสต์แชร์เพจไปที่2แชร์นะคะ แชร์แรกจะเป็นหน้า Facebook คุณลูกค้าก็ได้ค่ะ แล้วก็แชร์ที่2จะเป็นกลุ่มที่คุณลูกค้าเป็นสมาชิกอยู่นะคะ เมื่อคุณลูกค้าแชร์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ capture หน้าจอค่ะ ส่งเข้ามาทาง inbox เพจ Suzuki SMB ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งว่าต้องการกันสะบัดแล้วก็ขายึดกันสะบัดสีอะไรนะคะสำหรับรถรุ่น GSX-R 150 นะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ มีลูกค้าถามมาค่ะพี่หน่อยใส่ Raider 150 Fi เหรอคะ
อ๋อ อันนี้ชุดนี้นะคะ ถ้าชุดนี้เลยอ่ะจะเป็นของ GSX-R 150 ค่ะ GSX-R 150 นะคะ แต่ถ้าใส่ Raider 150 ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขอสอบถามข้อมูลก่อนนะคะ ว่ามันสามารถใส่ได้หรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งไป ทางคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะหลังไลฟ์สดนะคะ
ค่ะใช่
ค่ะก็ ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะไวเหมือนโกหกเลยนะคะหรือว่านาฬิกาน้องก้อยเดินไวไปคะ <laughs> ค่ะก็ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่าน้องก้อยก็ฝากทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะฝากคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะคะกดเพจของเรานะคะ Suzuki SMB นะคะ กดทุกอย่างถ้าเป็นช่อง YouTube ก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะเผื่อช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วเผื่อร้านเราอาจจะมีแบบ
ค่ะ ใช่
Happy New Year หรือมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือมีกิจกรรมอะไรดีๆมาบอกกับลูกค้าก็อย่าลืมกันนะคะ ก็ติดตามพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเล็กๆน้อยๆสักนิดนึงนะคะ <laughs> รู้สึกแบบอ้อนเก่งเหลือเกินนะ <laughs> ค่ะก็ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ และในสัปดาห์หน้ามีโปรโมชั่นอะไรคะพี่หน่อย
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ อาทิตย์สัปดาห์หน้าวันอังคารใช่กำลังคิดว่ามันคือวันอะไร
วันอังคารหน้า วันนี้วันเสาร์
<laughs> สัปดาห์หน้านะคะ วันอังคารนะคะ เราก็จะมาเอาใจคนที่รักรถแล้วก็ดูแลรถด้วยตัวเองอะนะคะสามารถดูแลรถด้วยตัวเองได้เลยก็คืออันนี้เลยค่ะแทน
<laughs> ค่ะ แทน
นี่เลย อันนี้ค่ะ
อะไรเอ่ย
<laughs> อันนี้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดพวก ผ้าเบรกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งรายละเอียดกันอีกทีนึงเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์โมตุนนะคะ C1 C2 ก็คือ น้ำยาล้างโซ่เคลือบโซ่นะคะ อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้สำหรับอาทิตย์หน้าโมตุนนะคะ ผลิตภัณฑ์โมตุน เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าแต่ละตัวใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ
สำหรับสายที่แบบว่ารักรถดูแลรถด้วยตัวเองนะคะก็ต้องห้ามพลาดนะคะในวันอังคารหน้านะคะห้ามลืมกันนะคะ
ใช่
ค่ะ อ๋อพี่บีบอกว่าแตงค่ะก็เป็นเซตเลยนะคะในวันอังคารหน้านะคะก็อย่าลืมนะคะเป็นเซตนี้เลย
ใช่ ใช่เป็นเซตอย่างเงี้ย เซต นี้นะคะอย่าลืม
<laughs> พี่บีมีแอบส่งซิกนะ <laughs>
<laughs>
ค่ะก็ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะพี่หน่อยมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็ ทิ้งท้ายเช่นเคยนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์ของเราด้วยนะคะ ทุกๆช่องทางของร้านเราไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ หรือว่าเพจของเราหรือว่า LINE หรือว่าช่อง YouTube นะคะยังไงก็ฝากคุณลูกค้าติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยค่ะ
กดทุกอย่าง
<laughs> กดหัวใจรัวๆให้ร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์เราด้วยนะคะ <laughs> ค่ะก็หรือว่าลูกค้า ท่านใดที่สนใจสั่งซื้ออะไรหรือว่า สนใจสั่งซื้อรถจักรยานยนต์ซูซูกิหรือซ่อมบริการนะคะยังไงก็อย่าลืมนึกถึงร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์ของเรานะคะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
มาหาพวกเราได้นะคะ มาหาพวกเราได้นะคะคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนของน้องก้อยของพี่หน่อยและของพี่บีนะคะถ้าลูกค้าท่านใดอยากรู้ว่าพี่บีหน้าตาเป็นยังไงนะคะมาหาพวกเราได้นะคะที่ร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์นะคะสังเกตง่ายๆนะคะพี่บีจะนั่งข้างกับพี่หน่อยนะคะ <laughs> อันนี้
ง่ายมาก
ง่ายมากค่ะอันนี้เผื่อแบบอยากเห็นว่าเอ๊ะพี่บีเป็นยังไงพี่บีสบายดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะ มาหาพี่บีได้นะคะพี่บีนี่เป็นสาวสายฮาของเรานั่นเองนะคะ ค่ะก็ ตอนนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็อากาศหน้าหนาวแบบนี้ก็อยากจะให้คุณลูกค้าทุกคนนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ
<laughs> พอจะจบก็จบ
<laughs> วันนี้น้องก้อยจบง่ายเหลือเกินนะคะค่ะก่อนวันนี้พวกเราสองคนสามคนนะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ที่ไม่ต้องตกใจค่ะ
<laughs> ตกใจเสียง วันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย